สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ตัวนี้มาแนะนำกันนะครับ จากแบรนด์ JOYROOM นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Lightning to HDMI 4K นะครับ Cable นะ ก็ง่ายๆก็คือสายต่อโทรศัพท์ iPhone ออกทีวีนั่นเองนะครับ ก็ครั้งนี้มาจากแบรนด์ JOYROOM นะครับ รหัสรุ่นคือ SY-35L1 นะครับ Lightning to HDMI 4K นะครับ Adapter Connector Cable นะครับ ก็สายตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มันมีขายกันมานานแล้วแหละ แต่ว่า JOYROOM เขาเพิ่งทำออกมานะครับ ก็เป็นแบบที่คุณภาพการผลิตสายเอยอะไรเอยดีหน่อยนะครับ รวมถึงรองรับความละเอียดถึง 4K นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ดูที่กล่องกันเลยนะครับ กล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ ก็รายละเอียดที่กล่องนะครับ ก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็นสาย Lightning ระบบ 4K นะครับสำหรับเสียบออกทีวีนะ แล้วก็ระบบก็เป็น plug and play นะครับ ไม่มีการต้องใช้แอปหรืออะไรนะครับ ก็คือเสียบปุ๊บออกทีวีได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเขาก็แจ้งไว้นี้นะ เป็น plug and play stable connection นะครับ การติดต่อติดเสถียรนะครับ ด้านล่างก็จะบอกว่ารองรับความละเอียด 4K นะครับที่ 60 Hz นะครับ เป็นระบบ mirror screen นะครับ คือเราต้องเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเขียนบอกว่าต่อโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของเราเนี่ยไปสู่ทีวีได้เลยนะครับ ความยาวสายคือ 3 เมตรนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้ นี่เขาก็มีรูปให้เราดูนะ อย่างนี้นะครับ สินค้าก็มาจากตัวแทน JOYROOM ซึ่งบริษัทเป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็นี่นะฮะเป็นรหัสชื่อรุ่นนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับ ความละเอียดนะครับ 4K 60 Hz นะครับ แล้วก็ใช้ได้กับแบบสายแบบ Lightning นะครับ iOS ที่ต้องการก็คือ iOS 8 ขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันนี่ล่อไป 15 กว่าแล้วนะฮะถ้าว่า iOS 8 เนี่ยไม่น่าจะมีคนใช้อยู่แล้วล่ะใน Plug Lightning นะครับ ว่าวัสดุเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็สายเป็นไนลอนถักนะครับ สีเทาความยาว 3 เมตรโอเคนะครับ แกะกล่องมาจะได้คู่มือ 1 อันนะ แล้วก็ตัวสาย 1 เส้นนะครับเขาจะมีสายเคเบิลแบบรัดมาอย่างเงี้ยให้ดีเรียบร้อยเลยนะครับ เวลาใช้เสร็จเก็บจะได้ไม่กระจัดกระจายนะ อันนี้ก็โอเคนะครับ เหมือนสายชาร์จที่เขาให้มานะครับ มาดูที่วัสดุกันเลย ตัวหัวด้านแรกนะครับที่เอาไว้เสียบกับที่โทรศัพท์เรานะครับ ทุกสายทุกหัวเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับทำสายเป็นทำตรงแบบตรงชิวหัวเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เป็นยางแข็งนะครับกันสายหักในนะตรงสำหรับตรง jumper ที่เข้าที่ขอสายนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้สายที่เอาไปเสียบที่เครื่องเนี่ยจะเป็นปลั๊กแบบปลั๊ก90 องศานะครับ คือว่าเสียบเราสายมันจะอยู่ท่านี้นะครับ ที่เครื่องเราแบบนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับ สายแบบนี้นะครับ เสียบแล้วก็มันไม่ยื่นออกมาข้างหลังนะ ประมาณนี้นะครับเขาทำมาเป็นท่านี้แล้วก็ ตัวสายเนี่ยเป็นสายถักมาเลยนะครับ เป็นไนลอน braid นะครับ แบบที่เขาบอกมาคือเป็นสายผ้านะครับ แล้วก็ถักอยู่ด้านนอกนะครับ ก็สายก็ติดมาทางแข็งๆดีเหมือนกันนะครับ ดูน่าจะทนดี นะครับ แล้วก็มีผ้าถักด้านนอกเอาไว้ ป้องกันการเสียหายนะครับ แล้วก็อีก 2 ด้านก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งเป็นปลั๊กแบบ USB-A สำหรับให้พลังงานนะ ในส่วนของปลั๊กนี้ก็คือ HDMI นั่นเองนะครับ ส่วนนี้จะเอาไปเสียบที่ทีวี นะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีความซับซ้อนใดๆนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เราเอาสายนี้ไปเสียบที่ทีวีเราก่อนนะครับ HDMI นะครับ หลังจากเสียบแล้วก็เปิด Input ให้ถูกต้องนะ บางท่านเคยเจอนะครับ เสียบเข้าไปแล้วไม่เปลี่ยนช่องทีวีนะครับ ก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปแล้วนะครับ สลับ Input ที่ทีวีให้ถูกช่องก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ HDMI บางทีมันมีหลายช่องนะ ก็เลือกใช้ให้ถูกช่องให้มันเป็นช่องที่เราเสียบตัวนี้นะครับ เขาจะมีเลขเขียนอยู่ที่ทีวีนะครับ หลังจากที่เราเสียบสายนี้แล้วเอาสายนี้ไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับ หรือแบตสำรองที่กระจายกำลังได้สูงๆก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าให้ดีเสียบเป็นอะแดปเตอร์ไปเลยดีกว่านะครับ พวกอะแดปเตอร์ของiPad อะไรก็ได้นะครับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้สัก 2 แอมป์เนี่ยกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าที่มือถือเราเท่านี้เองนะครับ ก็จะ cast ภาพจากมือถือเราไปที่ทีวีได้แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ที่ทีวีนะครับ ขออนุญาตไปเสียบก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่ผมเสียบสายเสร็จนะครับ ก็ตามไดอะแกรมที่เขาขึ้นมุมนี้เลยนะ ก็คือ สาย USB นะครับ ที่เป็น USB-A เนี่ย เราจะไปเสียบเข้าที่อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ปลายสายด้านนะครับ ที่เป็น HDMI เราก็จะไปเสียบเข้าด้านหลังทีวีนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือสายเส้นเดียวที่ผมยังไม่เสียบก็คือเส้นนี้นะครับ ก็คือสาย Lightning นั่นเอง ซึ่งเราจะมาเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือเรานะครับ โดยที่มือถือที่ใช้วันนี้ก็เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ iOS ปัจจุบันนะ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบแล้วสัญลักษณ์ชาร์จมันจะกลายเป็นสีเขียว คือมันจะชาร์จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพจะตัดเข้ามาที่หน้าทีวีตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นการเสียบครั้งแรก อันนี้คือผมเคยเสียบลองมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เราเสียบใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาจะให้เรากดยืนยันโทรศัพท์กับสายนะครับ ว่าเราเชื่อถืออุปกรณ์ไหมก็ให้กดเชื่อถือไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสหน้าจอเท่านี้เองก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมเคยเสียบมาแล้ว นะครับ มันก็เลยไม่ต้องให้เราใส่รหัสยืนยันอีกครั้ง นะครับ หน้าจอที่ได้ก็ประมาณนี้เป็นฟอร์มเดียวกับโทรศัพท์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดวิดีโอขึ้นมาให้ดูนะ ใช้ง่ายๆแค่นี้พอเสียบแล้วนะครับ ครั้งต่อไปมันก็จะไม่ต้องใส่รหัสแล้วนะครับ ผมเปิด อะไรขึ้นมาก็ได้อันหนึ่ง สักครู่นะฮะ อันนี้ก็ได้ เสียงออกปกตินะครับ
จดหมายเหตุ
เนี่ยนะครับ
ราชกิจรายวันครั้งที่ 13 ได้บันทึกเรื่องที่ถือว่าเสื่อมเสียพระเกียรติยศไว้
ก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือว่า
ใจว่า
ลองเปลี่ยนดูอันนี้ดีกว่า
เกิด
นะครับ เวลาเราเปลี่ยนวิดีโอไปมาก็ไม่มีปัญหานะครับโดยที่
ผมพังนัวเธอแชมพูก็พอไม่พอฮีโร่ซันซิลเซรั่มซึมเร็วเสกได้
เดี๋ยวผมขอรีเสียงแป๊บหนึ่ง โดยที่หน้าจอที่โทรศัพท์เรานะครับ มันก็จะขึ้นว่า connect to AirPlay แบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ย เราก็ต้องเปิดมือถือเราทิ้งไว้อย่างนี้ เรากดปิดหน้าจอไม่ได้นะครับ จอมันจะดับตามไป นะครับ ตอนนี้มันยังเป็นแอดอยู่ ผมจะกดข้ามสลับโฆษณาไป เนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ แบบนี้เสียงออกปกตินะครับ อันนี้คือแอป YouTube นะครับ ซึ่งเราใช้งานเป็นหลัก เพราะโดยมาก YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมขอพอสก่อนนะ ปิดเสียงก่อนก็ได้ เพราะโดยมาก YouTube เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เรื่องการเชื่อมต่อแบบสายแบบนี้ แล้วก็ที่ลองล่าสุดนะครับ Netflix เนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับ คือพอเปิดเข้า Netflix เนี่ยมันจะขึ้น Error นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เพราะว่า Netflix เนี่ยมันไม่ได้เป็นที่สายนะครับ คือตัวแอปพลิเคชัน Netflix เองเนี่ยเขาบล็อกการใช้งานผ่านสายแบบนี้ไว้นะครับ ผมจะลอง เปิด Netflix ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ตอนเปิดได้ปกตินะ กดเลือกเข้า User ใช้ได้นะครับผมกดเล่นเรื่องนี้เลยนะครับ แต่พอเรากดเล่นนะครับ เนี่ยนะครับ มันเหมือนจะขึ้นนะ แต่มันจะขึ้น Error มันไม่ได้เป็นที่สายนะครับ คือตัวแอปพลิเคชันเขาบล็อกการใช้งานแบบนี้ไว้ เห็นไหมฮะว่าเขาจะไม่ให้เราเล่นเนื้อหา แบบนี้ นะครับ ในส่วนของวิธีการใช้งาน สาย JOYROOM นะครับ รุ่น SY นะครับ 35L1 นะครับ Lightning to HDMI Cable ก็จะประมาณนี้นะครับ รองรับ YouTube นะครับ แต่ว่า Netflix ยังใช้ไม่ได้ ในส่วนของแอปอื่นๆเนี่ย เนื่องจากผมยังไม่มีนะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะหาเครื่องที่มีมาลองแล้วอาจจะมาสรุปให้อีกที อาจจะตอบในคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาเวลาลองสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ย YouTube ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่า ในส่วนของตัว Netflix เนี่ยยังใช้ไม่ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ดู Netflix โทษนะฮะ ถ้าท่านใดที่ดู YouTube เป็นหลักเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แค่เสียบนะครับ ใส่รหัสยืนยันเครื่องแค่ครั้งแรก ครั้งต่อไปก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วไม่มีปัญหาอะไรใช้งานง่ายๆเลยสำหรับ iPhone นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย Lightning to HDMI นะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายดีนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะใช้งานง่ายๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายนะครับสำหรับผมมองว่าสายแบบนี้จะดีนะฮะสำหรับเวลาเราไปแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ พกไปนะครับ เสียบที่ทีวีโรงแรมเราก็สามารถเปิดคอนเทนต์อะไรต่างๆ เข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องพกอะไรไปยุ่งยากนะครับ แค่สายเส้นเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ เวลาเดินทาง นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ตัวนี้นะ ก็เช่นเคยนะครับ สามารถติดต่อที่ร้านได้เลย นี่อินเทอร์เน็ตล่มนะฮะ สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันทุกท่านนะครับ สบายใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ